ความจริงว่า เอ้ย มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นกับแฟนเขา ผมก็พยายามปกปิดความผิดที่เคยก่อมานะฮะ ก็คือเคยแอบคบกับแฟน
อ๋อ โอ้นี่เล่าจะจบเรื่องแล้วนะเนี่ยอีกนิดเดียวจะจบเรื่องแล้วอ๋อเหรอ
ยังยัง ถ้า ถ้าใครไปดูหนังมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะครับ
อ่าแล้วบทบาทที่ได้รับนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเล่นเยอะขนาดนี้มีอะไรที่มันยากมากๆบ้างหรือเปล่า
ก็ก็มีหลายคือความจริงเรื่องนี้มันยากหมดเลยครับ
ค่ะ
การถ่ายทำด้วยบทแล้วก็ด้วยตั้งแต่การเตรียมตัวแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวให้มันสมจริงกับการที่เป็นนักว่ายน้ำถึงกับต่อก็ต้องไปเข้ายิมเรียนว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีเลยยังไงทุกคนนะคะก็ไปดูนะคะไปเอาใจช่วยนะคะน้องเพิร์ทให้แข่งว่ายน้ำดูซิว่าจะชนะน้องแทนของเราหรือเปล่าทีนี้ขยับมาหน่อยดีกว่านี่นางเอกที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ถึงแม้ว่าจะเป็นผีในเรื่องนี้ก็ตามต้องเสียงยกเอ่อขอเสียงปรบมือให้กับน้องก้าวด้วยค่ะกรี๊ดให้เธออีกครั้งหนึ่งเอาล่ะน้องก้าวคะในเรื่องนี้รับบทเป็นใครคะ
ค่ะ ก็รับบทเป็นไอซ์ค่ะ
อ่าชื่อไอซ์แล้ว character เป็นยังไงทำไมกลายมาเป็นผีได้ไงคะ
ไอซ์เนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะที่เหมือนแอบแค้นแล้วก็บังเอิญมาปิ๊งรักกับพ่อหนุ่มรูปงาม
อืม พ่อหนุ่มรูปงาม
ใช่ไอซ์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เอ่อมีความซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเอง
อืม
แม้ว่าแบบเราจะทำผิดก็ตาม
อืม
แก้ตัวได้ได้ดูดีมาก
นั่นน่ะสิคะ
แก้ตัวได้ดูดีมาก
แอบมีกิ๊กนี่มันซื่อสัตย์กับความรู้สึกยังไงเนี่ย <laughs> อ่าแล้วก็ในเรื่องนี้นะคะถ้าเราได้เห็นเนี่ยมันจะมีฉากกุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊กมี love scene ที่เยอะมากเลยตอนเล่นนี่เป็นยังไงคะมันยากหรือว่ามันเขินไหมคะ
จริงพอมารับบทเป็นไอซ์เราต้องมีแบบฉากแบบ love scene นิดๆหน่อยๆกับพี่มาร์คอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสบายใจแล้วเพราะพี่มาร์คเนี่ยคือสนิทกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราคงเกร็งมากๆ
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ก็คือแบบว่าเล่นได้ชิลๆสบายๆเมื่อกี้น้องไอซ์ในในเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าเล่นแบบว่าไม่เยอะเท่าไหร่ love scene ไม่เชื่อหรอกลองไปดูนะเออลองไปดูนะแซ่บเวอร์นี่นะคะเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอ้าวอ๋อยังยังใช่ไหม
พิธีกรรมใหม่เลยนะ
อ๋อยังเหลือคนนี้อีกคนนึงอ่ะ
ครับ
คุยกับน้องแทนนิดนึงน้องต่อของเรา
ครับ
หล่อล่ำ handsome มากๆในเรื่องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเป็นใครอะไรยังไง character แค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ก็ในเรื่องชื่อแทนไทยครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำพรสวรรค์ซ้อมไม่เยอะแต่ก็เก่งกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ character
ค่ะ อ๋อคือไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ครับใช่ครับก็
อืม เหมือนกับตัวจริงที่เกิดมาแล้วหล่อเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ตัวตัวจริงไม่หล่อ
เออ
character จะประมาณที่พี่มาร์ชกับพี่ก้าวได้ได้อธิบายไปแล้วก็ประมาณถ้าลงเบื้องลึกเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่อยู่ที่นิสัยของเขามากกว่านิสัยเขาจริงๆแล้วเป็นคนจริงใจแล้วก็ให้ความจริงใจกับเพื่อนดีนะครับเด็กคนที่จะบอก
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ที่แบบว่าเวลาที่ต้องการได้มาแต่แรก วางแผนทุกอย่างที่รอจังหวะเวลาที่จะพีค
โอ้โห ไม่ดูไม่ได้แล้วนะเรื่องนี้
ครับ
แล้วในเรื่องนี้นะคะทุกคนค่ะ ใครบ้างที่ไม่เห็นซิกแพคของน้องต่อคะ ใครเห็นขอเสียงกรี๊ดหน่อยสิคะ ขอดูหน่อยอ๋อไม่ใช่ยังล้อเล่นต้องไปดู
มีนิดหน่อย
ต้องไปดูในหนังนะคะ
ครับ
ในเรื่องเนี่ยเราต้องโชว์ซิกแพครวมไปถึงน้องมาร์คด้วยเหมือนกันแล้วเราต้องฟิตซ้อมหรือว่าทำยังไงให้ตัวเองแบบรูปร่างดีโชว์ซิกแพคได้ให้ทุกคนน้ำลายไหลย้อยได้ขนาดนี้
ครับ เรียกได้ว่าหนักมากครับผมแต่ว่าเพราะว่าเราหุ่นเรา